Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย ASUS นะฮะ นั่นก็คือ ASUS Zenfone สิบเอ็ด Ultra นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป ASUS นะผมได้ประกาศเปิดตัว ASUS Zenfone สิบเอ็ด Ultra นะครับ ซึ่งเป็นมือถือรุ่นใหม่ของทางค่าย ASUS นะฮะ โดยมารอบนี้นะครับผมเน้นจุดเด่นนะครับว่าไม่ทำมือถือจอเล็กนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Zenfone รุ่นเก่าๆนะครับจะใช้มือถือจอเล็กซึ่งไม่ตอบโจทย์สำหรับการใช้แล้วก็การขายเนี่ยก็ขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มารอบนี้นะครับ Zenfone สิบเอ็ด Ultra เนี่ยทำมือถือจอใหญ่ขึ้นมานะครับผมเพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าที่ชอบมือถือจอใหญ่นั่นเอง โดยจะโชว์จุดเด่นด้านการถ่ายภาพนะครับซึ่งมาพร้อมกับระบบกันสั่น Gimbal โอ ไอ เอส ที่สืบทอดมาจากรุ่นก่อน พร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับสำหรับการใช้งานที่ยาวนานขึ้นตลอดทั้งวันและที่ขาดไม่ได้นะผมก็คือ เอ ไอ นะครับซึ่งตามเทรนด์เทคโนโลยีมือถือใหม่ๆนั่นเองนะฮะสำหรับสเปคของ ASUS Zenfone สิบเอ็ด Ultra ก็มีดังนี้นะฮะมาดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเก้า มิลลิเมตรน้ำหนักนะครับผมจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ กรัม วัสดุของตัวเครื่องนะฮะด้านหน้านะครับผมเป็นกระจกซึ่งเป็นกระจกของ Corning Gorilla Glass Victus สอง ส่วนขอบของตัวเครื่องนะผมจะเป็นอลูมิเนียม ด้านหลังนะผมจะเป็นกระจกนะฮะตัวเครื่องนะผมรองรับซิมแบบ Dual SIM นะผมแล้วก็รองรับเครือข่าย ห้าจี นอกจากนี้นะฮะตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ด้วยนะครับซึ่งสามารถจมน้ำได้ลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตรในเวลา สามสิบ นาที มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ ASUS Zenfone สิบเอ็ด Ultra นะฮะจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นหน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED นะครับ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับหน้าจอ เอช ดี อาร์ เท็น ความสว่างทั่วไปนะผมจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นิต ส่วนความสว่างสูงสุดนะผมจะสูงถึง สองพันห้าร้อย นิต ความละเอียดหน้าจอนะผมระดับ Full เอช ดี Plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบแปด พี พี ไอ รองรับช่วงขอบเขต ดี ซี ไอ พี สาม นะครับถึง หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานอุตสาหกรรมภาพยนตร์ นอกจากนี้นะครับผมหน้าจอยังมี Always On Display ด้วยนะครับ ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ สำหรับชิปเซ็ตนะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตตัวแรงของ Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม บนสถาปัตยกรรมระดับ สี่ นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เนี่ยจะเป็นของ Adreno เจ็ดห้าศูนย์ ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับสำหรับหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้เลือก สอง ขนาดด้วยกันนะครับ โดย RAM นะผมจะเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ มี สอง ขนาดให้เลือกด้วยกันนะครับ ได้แก่ สิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ สิบหก กิกะไบต์ ส่วน ROM นะผมจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ มีให้เลือก สอง ขนาดเช่นเดียวกันนะครับ ได้แก่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังของ ASUS Zenfone สิบเอ็ด Ultra นะฮะติดตั้งกล้องหลังมาทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ โดยเลนส์หลักนะผมจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ระยะของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ขนาดของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก นิ้ว รองรับระบบ พี ดี เอฟ และมี Gimbal โอ ไอ เอส ด้วยนะฮะ ส่วนที่สองนะผมเป็นเลนส์ telephoto นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สามสิบสอง เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสี่ ระยะของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ หกสิบห้า มิลลิเมตร ขนาดของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ สามจุดสอง นิ้ว รองรับระบบ พี ดี เอฟ โอ ไอ เอส แล้วก็สามารถซูมแบบ Optical นะครับผมได้ถึง สาม เท่า ตัวเลนส์สุดท้ายนะผมจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสอง ระยะของเลนส์นะครับผมจะอยู่ที่ สามสิบสาม มิลลิเมตร มุมมองของเลนส์นะผมจะกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate นะครับ โฟร์ เค หกสิบ frame rate และ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ การถ่ายวิดีโอของกล้องหลังนะผมมี อี เอส กันสั่นแล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับสำหรับกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดห้า กล้องหน้านะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับมาดูต่อที่ลำโพงนะฮะ ลำโพงนะผมให้มาทั้งหมด สอง ลำโพงนะครับ รองรับเสียงแบบ Hi-Res Audio และ Direct Virtual for Headphone Spatial Sound ด้วยนะฮะ ตัวเครื่องยังคงมีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะครับ สำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สูงสุดอยู่ที่ Wi-Fi เจ็ด นะครับ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณใต้หน้าจอ แบตเตอรี่นะผมจะให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ โดยสเปคบอกว่าชาร์จ สามสิบเก้า นาทีนะครับผมแบตจะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับสีที่เปิดตัวนะครับผมมีสี่สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Eternal Black Skyline Blue Misty Gray นะครับ แล้วก็ Desert Sand นะครับสำหรับราคาของ Zenfone สิบเอ็ด Ultra นะครับ เปิดตัวที่ต่างประเทศนะครับ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ ASUS Zenfone สิบเอ็ด Ultra นะครับ มือถือรุ่นใหม่จากค่าย ASUS สำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย